พระปิลินทวัจฉเถระ เป็นพระอรหันต์ผู้ได้รับการยกย่อง โดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เป็นเอตทัคคะในบรรดาภิกษุผู้เป็นที่รักและชอบใจของเหล่าเทวดา ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะในอดีตกาลพระเถระเคยเป็นพระเจ้าจักรพรรดิบำเพ็ญกุศลใหญ่ทำให้มหาชนตั้งมั่นอยู่ในศีลห้า เหล่าเทวดาเมื่อได้สมบัติในสวรรค์ก็มักย้อนระลึกได้ว่า สมบัตินี้เราได้มา เพราะอาศัยพระเถระผู้นี้ จึงเคารพรักนมัสการท่านเสมอ แต่เมื่อท่านบวชในพุทธกาลนี้กลับมีคำติดปากที่ทำให้ใครหลายคนสงสัย ท่านมักจะเอ่ยคำว่า เจ้าถ่อย หรือคนถ่อย ไม่ว่าจะพูดกับภิกษุหรือคฤหัสถ์ก็ตาม ภิกษุทั้งหลายจึงพากันทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระอริยะทั้งหลายไม่กล่าวผรุสวาจา แต่บุตรของเรานี้หาได้มีเจตนาหยาบไม่ เพียงแต่เพราะความเคยชินในอดีตชาติ ในกาลก่อน พระปิลินทวัจฉะเคยเกิดในตระกูลที่ใช้คำว่าถ่อยถึง500ชาติ จึงติดปากกล่าวเช่นนี้ แม้ถ้อยคำจะหยาบ แต่เจตนาบริสุทธิ์จึงไม่เป็นบาปเลย วันหนึ่ง พระเถระออกบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ระหว่างทางได้พบชายคนหนึ่งกำลังหาบถาดดีปลีเต็มถาด มุ่งหน้าเข้าเมือง พระเถระจึงถามขึ้นตามปกติว่า เจ้าถ่อยของในภาชนะนั้นคืออะไร ชายผู้นั้นไม่พอใจนัก คิดว่าถูกสมณะด่าด้วยคำหยาบ จึงตอบประชดไปว่า ขี้หนูสิท่าน พระเถระกล่าวขึ้นทันทีว่า มันจักเป็นอย่างนั้นเจ้าถ่อย ทันใดนั้นเอง ดีปลีในถาดทั้งหมดกลับกลายเป็นขี้หนู ชายผู้นั้นตกใจอย่างยิ่ง แต่ยังไม่เชื่อสนิท จึงคิดในใจว่า หรือจะเป็นแค่ถาดนี้เท่านั้น ของในเกวียนใหญ่ที่บรรทุกมา คงยังเป็นดีปลีอยู่แน่ เมื่อเขารีบไปตรวจสอบที่เกวียน ก็ถึงกับหน้าถอดสี เพราะดีปลีทั้งเกวียนก็กลายเป็นขี้หนูเช่นเดียวกัน ด้วยความเสียใจและตระหนก เขากุมอกคร่ำครวญอย่างสิ้นหวัง จนได้พบชายผู้หนึ่ง ซึ่งฟังเรื่องแล้วกล่าวว่า ท่านอย่าเพิ่งเศร้าไปเลย ทางแก้ยังมีอยู่ จงเอาขี้หนูนั่นแหละใส่ถาด ถือไปหาพระปิลินทวัจฉะอีกครั้ง เมื่อท่านถามว่าของในภาชนะนั้นคืออะไร เจ้าถ่อย จงตอบตรงๆว่า ดีปลีพระคุณเจ้า พระเถระจะกล่าวว่า มันจักเป็นอย่างนั้นเจ้าถ่อย แล้วของก็จะกลับคืนเป็นดีปลีดังเดิมแน่นอน ชายผู้นั้นได้ฟังดังนั้นก็รีบทำตามคำแนะนำทันที เขาจึงเอาขี้หนูใส่ถาด แบกกลับไป ยืนต่อหน้าพระเถระ พระเถระถามขึ้นเช่นเดิมว่า ของในภาชนะนั้นคืออะไรเจ้าถ่อย ชายผู้นั้นตอบด้วยความเคารพว่า เป็นดีปลีพระคุณเจ้า พระเถระจึงกล่าวว่า มันจักเป็นอย่างนั้นเจ้าถ่อย แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ขี้หนูทั้งถาดและทั้งเกวียนกลับกลายเป็นดีปลีทั้งหมดดังเดิม ข้อคิดธรรมะสำหรับเรื่องนี้ 1. อานิสงส์แห่งการชักชวนผู้อื่นทำความดี การนำหมู่ชนตั้งอยู่ในศีลห้าทำกุศล ผลย่อมใหญ่ทั้งแก่ตนและแก่คนอื่น ผู้เกื้อกูลผู้อื่นย่อมเป็นที่รักทั้งในหมู่มนุษย์และเทวดา 2. นิสัยเคยชินติดตามไปหลายภพชาติ แม้พระอรหันต์ก็ยังมีความเคยชินที่สั่งสมมา เช่น การใช้คำว่าเจ้าถ่อย เตือนว่าควรฝึกตนให้ชินกับสิ่งที่ดี เพราะความเคยชินเล็กน้อยอาจติดตามไปข้ามภพชาติ 3. เจตนาเป็นตัวกรรม คำพูดหรือการกระทำจะเป็นบุญหรือบาป อยู่ที่เจตนาไม่ใช่เพียงรูปแบบภายนอก วาจาของพระอริยะแม้ดูเหมือนหยาบ แต่ไม่มีเจตนาร้าย จึงไม่เป็นบาป 4. แรงแห่งวาจา สัจจะพลังคำพูด เมื่อพระปิลินทวัจฉะพูดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น ดีปลีก็กลายเป็นขี้หนูจริง นี่สะท้อนว่าวาจาของผู้มีบารมีและผู้ทรงคุณธรรม มีพลัง เพราะประกอบด้วยสัจจะและบุญญาภินิหาร 5. แรงของการตอบโต้ด้วยวาจา ชายหนุ่มตอบพระเถระด้วยคำประชดหยาบ ในภาชนะของข้ามีขี้หนู จึงได้ผลตามปากตนเอง เป็นอุทาหรณ์ว่าคำพูดที่ไม่ดีย่อมย้อนกลับมาทำร้ายตนเอง ตรงข้าม หากเขาตอบด้วยความสุภาพแต่แรก ย่อมไม่เกิดโทษเช่นนั้น
ชอบธรรมะจากพระไตรปิฎกแบบสรุปเรื่องราวเข้าใจง่าย ฟังง่าย ให้กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ออกไปเป็นธรรมทานนะคะ